โปรดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สนใจสินค้าครูเอโทร 095 669 2971 สวัสดีครับ ผมครูเอเบ็ดตั้ง 100% วันนี้นะครับ เราจะมาดูคลิปเก่าครับ คลิปเก่าแต่โคตรสนุกครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง คลิปนี้นะครับเป็นบ่อนินจา ตั้งแต่เปิดแรกๆเลยครับ บ่อนินจาตอนเปิดแรกนะครับ ในสัปดาห์แรกแจกหนักๆแจกจุกๆครับ เราลองมาดูกันครับว่าผมจะได้อะไรบ้างในวันนี้ ไปแล้วครับ เจ้าทุ่นลุยออกครับ หัวมันบานๆครับ มันดูง่ายมากครับ เจ้าทุ่นลุยออกตัวนี้ทำไมถึงขายดีที่สุดนะครับ เราก็มาดูอาการกันครับ ขนาดจมไปขนาดนี้ยังเห็นเลยครับ คิดดูว่าทำไมมันถึงขายดีที่สุดในชุดตกของผมนะครับ เจ้าทุ่นลุยออกหัวบานตัวนี้ ตัวแรกครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ผมก็ล้างไว้บริเวณระหว่างออก2ตัวนะครับเห็นไหมครับ จมลึกไปอย่างนี้เรายังเห็นทุ่นเลยครับ พอมันไปอย่างนี้นะครับ มันไปด้านหน้าอย่างนี้เราก็ลังไว้ด้านหลังครับ พอเอ็นตึงเราก็ตวัดสวนเลยครับ หลุดเฟรมไปแล้วครับตัวนี้ โอ้โห ไม่ได้ นี่ครับ ตัวต่อไปครับ พอมีน้ำหนักครับ ผมก็ยกคันขึ้นให้มันพ้นจาก ให้สายมันพ้นจากน้ำนะครับ เพื่อที่จะให้ออกมันรับน้ำหนักได้เต็มที่ ทุ่นก็จะแสดงอาการได้เต็มที่ครับพลาดไปอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ โอ้โห กินดีมากเลยครับ ปล่อยจุก ปล่อยหนัก ปล่อยเยอะ ปล่อยจริง ปล่อยจังนะครับ โอ้โห บ่อนี้ ปล่อยเยอะที่สุดในภาคอีสานแล้วครับ ตัวที่2ครับขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ ติดที่ปีครับ วันนี้ครับ ปล่อยเยอะมากครับ กุ้ง ปล่อยชั่วโมงละ10 โลครับ ตอนแรกครับ <laughs> นี่คือตอนเปิดบ่อนะครับ เขาปล่อยหนักจริงๆครับบ่อนี้ เรียบร้อยมาอีกตัวหนึ่งครับ เจ้าทุ่น หัวบานครับ เจ้าทุ่นลุยออกครับ โอ้อาการเจ๋งจริงๆครับ นี่ครับยังไม่เข้าปากสักตัวครับตัวนี้ก็ติดปีมาครับ ไปอีกแล้วครับผมเล่นที่เดิมตลอดเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่ถ่ายมา นี่ครับพอมีอาการ นี่ครับลังไว้ระหว่างออกสองตัวนี้นะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับหัวเชื้อคูเอแผงฤทธิ์แล้วครับ ต้องมีนะครับต้องมีติดกล่องไว้นะครับหัวเชื้อคูเอครับเรียบร้อยครับ โอ้โห กุ้งเข้าหัวเชื้อแล้วครับ เรียบร้อยมาอีกหนึ่งตัว นี่ครับมันก็จะจมค้างอย่างนี้ครับสีมันจะตัดกับผิวน้ำเลยครับ หัวสีส้มเนี่ยมันจะตัดกับน้ำครับนี่ครับล้างไว้ครับล้างไว้ ล้างไว้ ล้างไว้ อย่างนี้คือกุ้งไม่กินนะครับถ้ามันพาเดินอย่างเงี้ย นี่ครับจมค้างอย่างนี้ครับ โอ้โหตัวนี้สงสัยเรียบร้อยแน่นอนนะครับจมค้างอย่างนี้โอ้ไปแล้วไปแล้วไม่กินอีกแล้วครับโอ้โห ล้างไว้ครับเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งโอ้โหหลุด อุตส่าห์ติดไปเรียบร้อยแล้วเราก็เล่นที่เดิมครับ ดูครับกุ้งตัวใหญ่ไม่ใหญ่เรา ลองดูครับขนาดตัวใหญ่ยังกินดีขนาดนี้ครับ แต่วันนี้มันไม่กินครับไม่เข้าปากสักตัวเราก็ชิงจังหวะเอาครับไปอีกแล้วครับ ถ้าไปอย่างนี้ครับล้างไว้ครับสูตรครูเอครับ ล้างไว้พอไปคันงอเราก็กระตุกขึ้นมาครับตัวนี้เกี่ยวกล้ามขึ้นมาครับนี่ครับ ต้องใช้เบ็ดตั้งครับเพื่อที่จะปราบกุ้งครับเพราะวันนี้กุ้งไม่กินครับแล้วก็กุ้งตัวใหญ่เราต้องใช้เบ็ดตั้งเกี่ยวกล้ามขึ้นมาเอาครับ ไปอีกแล้วครับมีอาการอีกแล้วจมค้างอยู่ผิวน้ำอย่างนี้น่าจะเรียบร้อยครับ นี่คืออาการกุ้งกินครับตัวแรกหรือเปล่าของการเข้าปาก โอ้โห ช่างไม่ทัน น่าเสียดายครับ ไปอีกแล้วครับจมไปจมค้างอย่างนี้โอ้พลาดไปอีกแล้ว กุ้งวันนี้นี่ปล่อยเยอะมากเลยครับขอบอกเลย เหมือนกับการตกบุฟเฟ่เลยครับขอบอกเลยครับ นี่ครับเรียบร้อยมาอีกตัวหนึ่งครับฝั่งตรงข้ามก็ได้ครับเต็มทุกที่เต็มทุกบาร์ครับ บ่อเพิ่งเปิดใหม่นะครับวันนั้นบ่อเพิ่งเปิดใหม่ สัปดาห์แรกครับปล่อยชั่วโมงละ6กิโลชั่วโมงแรกปล่อย10กิโลครับนี่ครับล้างไว้แล้วก็ยกขึ้นเลยครับ กล้ามมาอีกแล้วครับ วันนี้กุ้งปล่อยเยอะแล้วก็กุ้งตัวใหญ่ มันไม่กินเข้าปากครับเราต้องใช้เทคนิคในการล้างแล้วเราก็ตวัดเอาครับนี่ครับ ใช้เบ็ดตั้งคูเอครับไม่มีไม่ได้แล้วครับสำหรับกุ้งตัวใหญ่ๆแล้วมันไม่กินอย่างเงี้ยครับ เราต้องใช้เบ็ดตั้งมาปราบมันครับ โอ้โห วันนี้ตกโคตรมันเลยครับกุ้งตัวใหญ่แล้วมันจับดีขนาดนี้ครับ เราวัดไม่ติดไม่เป็นไรครับแต่ว่ามันมันครับ โคตรมันเลยครับมันขนาดนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับที่ เดียวในภาคอีสานคือ บ่อนินจาครับจังหวัดขอนแก่นครับ สำหรับตอนนี้นะครับเขาก็จะปล่อยทุกๆครึ่งชั่วโมงครับเป็นบ่อที่ผมคิดว่า ปล่อยมากที่สุดในภาคอีสานแล้วนะครับสำหรับบ่อนี้แล้วก็มีรางวัลให้เราเยอะแยะมากมายเลยครับมีรางวัลทุกชั่วโมงครับเราได้ร่วมแข่งขันกันแต่อันนี้วันนี้ พิเศษครับทุกชั่วโมงแจก เครื่องใช้ไฟฟ้าครับโอ้โห บ้าไปแล้วครับบ่อนี้ บ้าไปแล้วครับโปรโมชั่นเปิดบ่อครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับเห็นไหมครับขนาดไปไกลขนาดนี้เรายังเห็นชัดเลยครับทุ่นตัวนี้นี่คือทุ่นที่ขายดีที่สุดโอ้โห ได้แต่กล้ามมาสักงั้น สละกล้ามไปเรียบร้อยครับข้าน้อยขอพีกล้ามให้ท่านหนึ่งกล้าม ของกล้ามมาอีกแล้วครับโอ้โห คิดดูครับมันเกี่ยวดีขนาดไหนครับเบ็ดตั้งคุยครับ คือกุ้งไม่ต้องกินครับขอให้คุณเดินผ่านแค่นั้นครับ เราล้างคันไว้พอล้างคันไว้เบ็ดจะพลิกเกาะกล้าม พอมันพลิกเกาะกล้ามเราก็ตวัดเลยครับนี่ครับล้างไว้ครับ ได้ไม่ได้วัดก่อนครับดีกว่าไม่ได้วัดครับนี่ครับไปอีกแล้วครับล้างไว้ครับล้างไว้ล้างไว้ครับพอมีน้ำหนักเราก็กระตุกเลยครับนี่นะครับ โอ้โหตกกุ้งวันนี้นี่โคตรมันเลยครับ <laughs> ลงไปกินลงไปกินครับโอ้ แต่เราต้องใช้ฝีมือนิดนึงครับนี่ครับไม่มีกินเข้าปากครับติดกระจังหน้ามา แล้วก็รับรางวัลไปครับคน เมื่อสักครู่นี้รับถังไว้ครับ เอาไปลองน้ำที่บ้านมีอาการอีกแล้วครับเจ้าทุ่นลุยออกหัวบานครับโอ้โห ชัดเจนมากเลย ยกเลยครับตัวนี้ยกเลยครับ เรียบร้อยมาอีกหนึ่งตัวครับ ตกโคตรมันครับวันนี้โอ้ยอยากจะให้มีโปรอย่างนี้อีกสัก10วัน เรียบร้อยครับติดกระจังหน้ามาอีกตัวหนึ่งครับ เมื่อสักครู่นี้ตวัดนะครับเบ็ดตั้ง ตวัดแล้วมันพันเลยครับผมจึงต้องเปลี่ยนชุดตกชุดใหม่ครับ ปกติแล้วผมจะทำชุดตก2ชุดครับตัวนี้เป็นทุ่นกลมครับผมคิดว่าเป็นทุ่นที่มองอาการง่ายที่สุดแล้วก็แต่ก่อนนะครับผมใช้บ่อยสุดเลยครับเห็นไหมครับจมค้างอย่างนี้ จมค้างอย่างนี้ปล่อยให้มันไปก่อนครับ ลังไว้ครับลังไว้ลังไว้โอ้ยลังไว้ลังไว้ สับสักทีสิโอ้ยแต่ก่อน จังหวะยังไม่ได้ครับ จังหวะยังไม่ได้ครับ โอ้ลังขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ไปขนาดนี้ยังไม่สับอีกครับแต่ก่อนนะครับแต่ก่อน เสร็จแล้วผมก็แกะเรียบร้อยครับผมก็มาใช้ตัวเดิมครับ เจ้าทุ่นหัวบานลุยออกตัวนี้ครับ ชุดละ150 บาทพร้อมเบ็ดตั้งครับถูกที่สุดในโลกแล้วครับใช้ดีขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้วครับ เพราะเป็นชุดตกที่ขายดีที่สุดของผมนะครับนี่ครับเกี่ยวก้ามมาอีกแล้วครับเจ้าเบ็ดตั้งครับ กุ้งตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วก็เยอะขนาดนี้นี่ครับปล่อยทีละเข่งครับ ต้องใช้เบ็ดตั้งในการปราบครับ เกี่ยวก้ามมาเกือบทุกตัวครับโอ้โห มันไม่ต้องกินครับแค่คุณเดินผ่านก็พอครับนี่ครับสมมติสมาชิกด้านข้างเขาตกได้นะครับเราก็ยกเบ็ดให้นี่คือมารยาทของนักตกกุ้ง ผมก็เล่นจับลูกปิงปองครับ นี่ครับจมค้างอีกแล้วครับทุ่นตัวนี้นะครับถึงแม้จะจมค้างลงไปนะครับ ถึงแม้ตัวเมื่อกี้จะพลาดครับเห็นไหมครับเกี่ยวก้ามขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับ สุดยอดมากเลยครับโอ้โห ขีดกว่าครับตัวนี้นี่ครับเกี่ยวก้ามมาอีกตัวหนึ่งครับ ไม่กินนะครับวันนี้กุ้งไม่กินเอาซะเลยนี่ครับโอ้โหเด็กๆก็ชอบใจครับ มีมาสคอตด้วยแจกรางวัลครับแจกรางวัลเพียบครับดูครับ ได้กุ้งกันทุกคนนี่ครับโห ปล่อยนะครับเนี่ยปล่อยกุ้งจุดหนึ่งนะครับเนี่ยปล่อยแบบนี้3จุดครับคิดดูครับทุกครึ่งชั่วโมงครับ โอ้ บ้าไปแล้วครับปล่อยกุ้งแบบนี้นี่บ้าไปแล้วครับ เมื่อไหร่จะมีแบบนี้กลับขึ้นมาอีกเนี่ย <laughs> แล้วผมก็เปลี่ยนเป็นอีกทุ่นอีกตัวหนึ่งครับวันนี้อยากลองทุ่นหลายๆตัวครับเพราะว่าเขาปล่อยกุ้งเยอะครับเขาปล่อยกุ้งเยอะผมก็อยากจะให้สมาชิกดูอาการของทุ่นหลายๆตัว ไปแล้วครับจมค้างครับเจ้าทุ่นหนอนครับ ไปแล้ว ลงไปนี้มีอาการลงไปมีอาการ เราคิดว่ามันจะสนุกขนาดไหนครับในกรณีแบบนี้ วัดติดก็ได้ตัววัดไม่ติดก็สนุกครับเพราะว่าลงไปมีอาการเลยเราไม่ต้องรอนานครับ ปล่อยกุ้งจัดขนาดนี้ครับเราไม่ต้องรอนานครับ นี่ครับยกสายให้พ้นจากน้ำไว้ครับ ยกสายให้พ้นจากน้ำไว้พอมีอาการเราค่อยวัดครับแต่วันนี้กุ้งไม่กินครับนี่ครับ กุ้งไม่กินครับเรายกช่างขึ้นมามันลอยขึ้นมาอย่างนี้ปกติแล้ว ถ้ามันลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยคือมันติดกล้าม ถ้ามันลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยคือมันติดกล้ามนะครับ จมไปอีกแล้วครับสวนออกมาสวนออกมาหลังฝั่งตรงข้ามตวัดครับโอ้โห หลุดอีกแล้วครับเริ่มหัวร้อนแล้วครับ <laughs> เริ่มหัวร้อน ต้องใช้ผ้าเย็นครับ นี่ครับเบอร์6ของผมครับได้รางวัลเป็นปอเปี๊ยะครับปอเปี๊ยะที่อร่อยที่สุดในโลกครับ ใครมาร้านนี้ต้องสั่งครับปอเปี๊ยะที่อร่อยที่สุดในโลกไปอีกแล้วครับเจ้าทุ่นหนอนครับ เจ้าทุ่นหนอน ค้างอย่างนี้ยกขึ้นมาเลยครับเรียบร้อยมาอีกหนึ่งตัวครับนี่ครับให้หัวโผล่อย่างนี้นี่ครับมีน้ำหนักไม่มากเราก็ปล่อยลงก่อนครับจริงๆแล้วนะครับถ้ามีน้ำหนักอย่างเงี้ยเราลากมาด้านข้างนะครับผมเพิ่งรู้เทคนิคนี้นะครับ เราลากมาด้านข้างให้ทุ่นมันจมหรือให้ตัวเบ็ดนะมันไปเกาะที่ก้ามนะครับ พอมันไปเกาะที่ก้ามแล้วเราเนี่ยครับมันมีน้ำหนักครับ ถ้าเรายกขึ้นมาอย่างเงี้ยมันไม่ติดครับเราต้องดึงมาด้านข้างก่อนครับเพื่อที่จะให้เบ็ดไปคล้องที่ก้ามแล้วเราค่อยยกขึ้นครับจมค้างไปอีกแล้วครับตัวนี้ยกขึ้นมาเลยครับโอ้โหใหญ่มากครับไซส์ตัวนี้ครับ ดีดไปนู่นเลยครับขีดกว่าแน่นอนครับตัวนี้ นี่ครับ เรียบร้อยอีกตัวครับโอ้โหตอนนี้กำลังเข้ามือครับวัดยังไงก็ติดครับเรียบร้อยอีกตัวครับตัวใหญ่ๆแบบนี้ มีที่ไหนครับปล่อยเยอะแล้วตัวใหญ่ขนาดนี้ แล้วดูรางวัลนะครับ ติดปีหน้าครับวันนี้ไม่เข้าปากสักตัวครับกุ้งไม่เข้าปากแต่ได้กุ้งเยอะขนาดนี้ครับนี่ครับติดปีมาอีก1ตัวครับ กุ้งไม่เข้าปากแต่ได้กุ้งเยอะขนาดนี้มีที่ไหนครับเรามาดูอาการกันครับ ตัวนี้ครับตัวนี้จมค้างครับจมค้างหลังสวนครับเห็นไหมครับผมใช้มือ จับคันสวนทางครับแล้วเราก็หลังสวนครับติดกล้ามมาอีกแล้วครับโอ้โห วันนี้นี่สะใจจริงครับนี่ครับแจกหนักครับ ของแจกนะครับเนี่ยของแจกนะครับไม่ได้เอามาขายนะครับ กระทะไฟฟ้าครับหม้อหุงข้าวครับเครื่องทำน้ำร้อนครับ ถังแฟบโอโม่ครับอันนี้คือแจกรายชั่วโมงนะครับเนี่ย สุดยอดจริงครับบ่อนี้ แจกหนักแจกสะใจนะครับนาบุรีครับนี่ครับต้องเป็นของผมนี่ครับและผมก็ได้พัดลมมาครับโอ้โห ดวงดีจริงๆครับ ตกยังไง ให้ได้พัดลมนะครับ นี่ก็ผลงานวันนี้ของครูเอครับ สนใจสินค้าครูเอโทร 095-669-2971 ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ